โอเคครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกมโปเกมอน ผมเรียกโปเกมอนละกันเพราะผมขี้เกียจเรียก monster ละ ผมเรียกโปเกมอนชินกว่า อยู่ในเกมโปเกมอน นะครับ อยู่ในเกมโปเกมอน วันนี้เราก็จะมา ทำการ แนะนำตัวละครกันนะครับ คลิปที่แล้วมีเสียงตอบรับดี ผมก็เลยจะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดู เดี๋ยวผมรับของแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ ของดีเลยครับอันนี้ เอาไปอัพเศษ SR ได้ ตอนนี้ก็ทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว การันตีก็อีกประมาณนี้ เดี๋ยวสุ่มไข่ก่อนนะครับ โอ้โห ชื่อไม่ขึ้นแบบนี้ดวงซวยแน่ๆครับ สคริปไปเลย เพราะยังไงมันก็ดวงซวยครับ ถ้าชื่อไม่ขึ้น นั่นไงว่าละ ว่าแล้ว ได้แค่สีเขียวเอง ในร้านค้าไม่ใช่ตรงนี้ ในร้านค้าตรงนี้มีอะไรขายบ้าง ซื้อไปหมดแล้วเหรอครับเนี่ย ปิกาจูเหลือตรงนี้ วันนี้เราก็จะมาไต่อันดับกันนะครับ เดี๋ยวผมลองแลกเศษลิสดอนดู ถ้าแลกได้จะดีมากๆเลยครับ ขาดอีก12เศษ ก็ลิสดอนเอ็กก็เป็นตัวที่ผมชอบมากเลยนะครับ อันดับตกพรวดพลาดเลย จากอันดับ13เดี๋ยวเราจะมาลองตีคนนี้กันนะครับ ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่า พลังห่างกันเยอะมาก โอเคครับ ลูเกียผมทำการ ulti safeguard ไป ก็มาชาโดตีกิรากิน่า ส่วนโฮโฮก็คอยเคลียร์โล่ โห ไลชูโคตรแรงเลย ขนาดผมอัพโฮโฮไปสายแทงนั้นเนี่ย ยังแรงขนาดนี้ เกียร์ติน่าตุยไปแล้วครับ อ้าวไม่ตุย แต่ก็โดนการไล่ล่าของมาชาโดตายไปครับ โฮโอผมมี9ชีวิต ยังไงก็ตาย เอ้ยยังไงก็ไม่ตายใน turn แรก แต่ turn ที่2น่าจะตุยแล้วครับโฮโอผม แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมมันชอบตีโฮโอผมกัน ทั้งที่มันต้องตีลูเกีย เพราะมาเป็นตัวแรก ตามส่วนใหญ่ที่ผมเห็นโปเกมอนเขาตีตัวแรกกัน ลงพิกาจู ขึ้นมาครับ ลูเกียผมใกล้ตุยแล้ว แต่ไม่เป็นไรขอแค่ ulti ทันก็พอครับ อ้าว ทำไมผม ulti ไม่ได้อะ อะไรเนี่ย แล้วลูเกียผม ไม่นะ เร็วคุซ่าบอกกูไม่ได้ทำอะไรกูก็ตาย เดี๋ยวคงต้องจัดการไอไลจูนี่ก่อนละ แสบมากเลย บังอาจมาทำลูเกียลูกรักผม ขอแค่มาชาโดเราได้ยืนอยู่ด้านหลังแล้วตีก็พอครับ แค่นั้นผมก็โล่งใจแล้วว่าจะชนะ โอเค สวยละ เหลือแค่โวคเนียนตัวเดียวนะครับ ผมจัดการตัวไหนต่อก่อนดี ผมจัดการกาเบียสก่อนดีกว่าครับ ขนาดผมไม่ได้อัพวอลคาเลียนนะเนี่ย ยังแรงขนาดนี้ ดอกเดียวตายเลยครับ เหลือแค่ไฟเยอร์ตัวเดียวครับ จัดการไปเลยมาชาโด ก็อันดับ 37 แล้วนะครับ ก็ลองตีคนนี้ดูพลังห่างกันตั้งเยอะ ไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือเปล่า เพราะทีมเขาก็มีมาชาโดเหมือนกัน เล็งมาชาโดเขาก่อนเลย ตุยคุณนี่ยังไม่น่ากลัวเท่ามาชาโด อึดซะด้วย แต่ไม่เป็นไรครับครึ่งหลอด มีคนสุ่มได้แฟตเดียก้า โชคดีจัง รู้สึกว่าถ้าต่อสู้มันจะแพ้ทางท่าต่อสู้นะครับ ก็คือแพ้ทางธาตุเดียวกันเอง ลูเกียผม นายต้องอยู่นะลูเกีย นายจะตายไม่ได้ โอ้โห แล้วตีศูนย์ด้วย ไม่ใช่ที่เป็นตีศูนย์เทพสมุทรนะครับ เป็นตี damage ศูนย์ โอ้โห มันทำร้ายลูกรักผม อย่าปล่อยมันให้อยู่ มันไม่มีสิทธิ์อยู่รอด อ้าวเราไม่อติ ไม่ เหลือแค่โวคเนียนตัวเดียว แต่ตัวเขาไม่ตายเลย ผมเริ่มหงุดหงิดแล้วเนี่ย มาจะโดฮิวแรงมากเลย ติดไล่ล่า ไล่ล่า มาชาโดเขาตายไปแล้วครับ โอ้โห กาดอน ลงอะไรเวลานี้ เอากาดัดก่อนดีกว่าครับ มันอันตรายมากไอตัวนี้ มันอันตีทีนึงตายเลย โอ้ไม่ ผมแพ้แน่เลย เฮือ 46,000 ใครจะไปรับไหวหรอก อันดับ25โหดเกินไปครับ 52 HZ เหมือนผมเคยคุ้นชื่อยูทูบเบอร์คนนี้นะ ไม่รู้ มีแต่คนพลังเยอะๆทั้งนั้นเลย ผมคงสู้ไม่ได้ เดี๋ยวดูรางวัลผมที่ได้รับแบบ ผมจะได้รับรางวัลนี้ มันจะเป็นอัปเดตของเก่านะครับ แต่แรงอันนี้ผมอยู่13มันก็จะเป็นอัปเดตของเก่าเหมือนกัน แรงอันนี้ผมอยู่120ก็คงได้นี่แหละมั้ง บางทีก็ไม่ได้ มั้ง เดี๋ยวเราก็จะมาลงกิจกรรมกันดีกว่าครับ อันนี้ผมน่าจะไหวแล้วมั้ง เอาไอไลชูก่อนดีกว่าไอตัวแสบเลยตัวนี้ ตอนนี้ไม่รู้ว่าไลชูเขาจะตายหรือเปล่า ไลชูไม่ตาย โอเคมันโดนโฮโอผมเผาตาย ทีเวลาอย่างนี้ตีลูเกียนะ ที่ในลานประลองเมื่อกี้ตีโฮโฮใหญ่เลย โอ้ยโฮโอผมจะตาย แต่ไม่เป็นไรรอบนี้ยังไงเราชนะครับ ผมเชื่อมั่นว่าทันเดอร์ผมต้องฆ่ามันได้ อย่างนั้นแหละ เหลือทับปูโคโค่จัดการมัน มาชโดลูกพ่อ ได้มาตั้ง4อันเลยนะครับ ไอเหรียญสุ่มก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ เมตามอนครับ ด่านต่อไปคือเมตามอน ถ้าชนะก็ดีครับ เพราะถ้าชนะมันจะได้เสกเมตามอน ขอชนะ แต่มาชโดผมชนะธาตุผีไง ไม่แต่ก็ไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือเปล่า เพราะมันโหด แต่ด้วย การที่มันมีอะไรชนะธาตุอยู่ มันก็เลยทำให้อุปสรรคง่ายขึ้นเยอะ อันติมีถ้าใช้มั่วมันก็อันตรายนะครับ ไม่ดักไลเขาตีแล้ว โอ้ลูกเจี๊ยบผมตาย เหลือแค่มิวครับ easy แน่ อันตีใส่มันเลยบัชโดลูกพ่อ เขียโลให้หมด เขียโลให้หมด โอ้โหโลไม่หมดยังเหลือนิดนึง เอื้อกมิวตายแล้ว ในตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ ได้ทุกวันนะครับ ตรงนี้ ใช้เพชรแค่20เอง ผมมี stamina 600ก็ถือว่าเยอะเลยนะครับ stamina 600เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่าว่าสุ่มได้หรือยัง ขาดครับ มันขาด มันก็ เดี๋ยวเราไปรับตรงนี้กันดีกว่า เผื่อมันเพิ่มเพชร ขอให้พอทีเถอะ โอ้โห ไม่พอครับ มันขาดไม่พอ เศษเมตามอน ขออีก15เศษ โอ้ย ต้องชนะอีก3ด่าน ถึงจะได้เมตามอน อยากทำมาชาโด1ดาวม่วงโว้ย น้ำซะด้วยนะ มาชาโดไม่ชนะทางน้ำนะครับ แล้วโฮโอผมก็ไม่ชนะทางน้ำด้วย เรามีโอกาสชนะไหมเนี่ย เอาผมกดออกดีกว่า ดูถ้าผมคงไม่ชนะละ มันก็ได้ค่ะนี้จริงๆนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มันก็ได้แค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปไปก่อนเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยครับ แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับ ก็ลงคลิปทุกวันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า